สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม เราเดินทางมาถึงชาวมิถุนกันแล้วนะคะ หรือว่าชาวเมถุนนะ ถ้าเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ วันนี้เราจะทำนายครบทุกสถานะนะคะ เริ่มจากสถานะแรกก็คือคนมีคู่ก่อน แล้วก็ต่อที่โสดสนิทนะคะ ปิดท้ายที่รอรักเก่าค่ะ มีคู่ก็คือมีประเด็นความรักในปัจจุบัน เช่น มีคนคุยแบบให้สถานะแล้วนะคะมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วอยู่กินด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูต่อได้เลยเนาะ มาค่ะ เรามาเริ่มเปิดกันเลย ตำแหน่งแรกจะเป็นตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่2ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่3สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่4พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่5สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6มุมมองที่เขามองคุณค่ะ ตำแหน่งที่7อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นบทสรุปความรักค่ะ ท้ายสำรับเด็กถือเหรียญนะคะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เรื่องการงานการเงินเรื่องความสัมพันธ์มันจะราบรื่นนะ ทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อาจจะไม่ได้แบบมาทีเดียวแบบว่าใหญ่ๆ แต่ว่ามันจะค่อยๆมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ช้าๆแบบมั่นคงนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเคยแบบทะเลาะกันเนี่ย มันจะมีการง้อกันนะ มาดูค่ะ ใบแรกตัวตนคุณนะคะ เป็นคิงถือเหรียญเลย เงินนะคะ งาน ความมั่นคง ความสุข ความชัดเจนต่างๆ ได้รับหมดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีใกล้จะวันเกิดแล้วด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย รู้สึกมั่นคงนะคะ ความรักดีขึ้นนะคะ คุณก็เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้คนรักคุณสามารถที่จะทำได้นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนตัวเขาเองพลังงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เป็นไพ่ราชินีถือคทาแต่ว่ากลับหัวนะคะ ช่วงนี้แฟนอาจจะอารมณ์ร้อน อารมณ์ฉุนเฉียว โดยเฉพาะถ้าเกิดแฟนเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบมีเหวี่ยง มีวีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปตาม ช่วงเวลาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาเองอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะ เป็นเรื่องงานก็ได้ที่เขาแบบใจร้อนร้อนใจอะไรอยู่ แล้วก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแฟนคุณอาจจะเป็น negative มากกว่าคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะนิ่ง แต่ว่าแฟนอาจจะมีแบบว่าบางทีก็ดีบางทีก็ร้ายอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นเหมือนอารมณ์ผู้หญิงนะ ต่อให้เขาเป็นผู้ชายก็ตามนะคะ มันจะหงุดหงิดง่าย ทีนี้เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ไพ่ Ace of Cups นะคะ ต้องพยายามแบบว่าอย่าคาดหวังมากเกินไปนะคะ แล้วก็ ไพ่ถ้วยเนี่ยมันหมายถึงอารมณ์ด้วยมันหมายถึงการคิดความคิดความรู้สึก sensitive อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดแฟนเหวี่ยงวีนมาใส่เราทิ้งระเบิดใส่เราเนี่ยเราก็อย่าพยายามเอามาคิดเป็นเรื่องแบบ personal นะเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าตัวเขามีแบบอิทธิพลที่แบบทำให้หงุดหงิดได้ง่ายอย่างที่บอกนะคะบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงเราไม่ต้องไปรับทุกอย่างนะคะพยายามมองข้ามไปบ้างเนาะ มาดูค่ะไพ่ที่มีพลังงานร่วมกันนะคะเป็น The Sun เลยอันนี้ดีมากจริงๆคุณสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะทุกอย่างมันจะสดใสโดยเฉพาะเรื่องความรักแค่ต้องรับมือกับอารมณ์เหวี่ยงวีนของแฟนแค่นั้นเองนะคะก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิตจะลงตัวใครที่อยากจะวางแผนอนาคตร่วมกันอะไรใดๆทำได้นะคะทุกอย่างจะสดใส ถ้าเคยมีอุปสรรคอะไรที่มันมาขัดขวางชีวิตคุณหรือว่าความรักของคุณเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะรับพลังงานด้านบวกได้เลยเนาะแล้วก็ พลังงานนะคะสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ใบต่อมานะคะเป็นไพ่เดธ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคือเขาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งที่มันเคยทำให้คุณสองคนอึดอัดหรือว่าตัวเขาเองอึดอัดได้แล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นด้วยนะคะมันเป็นการแบบเปลี่ยนแล้วอะนะคะมันอาจหรือว่าเป็นช่วงผ่านเปลี่ยนก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นพลังงานด้านบวกนะคะเพราะว่ามันจบสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาเครียดเรื่องงานก็ได้เพราะก็ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะเขาอาจจะสื่อสารว่าโอเคมันเป็นช่วงที่เราต้อง active นะแล้วก็ถ้าเราแบบเผลอ โทษคุณในบางเรื่องหรือว่าเอาอารมณ์มาทิ้งกับคุณอะไรเงี้ยก็ต้องแบบอยากให้คุณเข้าใจด้วยว่าเราค่อนข้างที่จะแบบเครียดเพราะเป็นช่วงสำคัญนะคะส่วนมุมมองที่เขามองคุณนะคะสิบดาบเขามองว่าคุณช่วงนี้คุณดีขึ้นมากๆแล้วอะไรที่มันเคยทำให้คุณไม่สบายใจทั้งหมดปัญหาอะไรต่างๆรอบตัวเนี่ยจบไปหมดแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความมั่นคงขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองส่วนถ้าถามถึงเรื่องของความสัมพันธ์เมย์ก็มองว่าคุณและเขาเนี่ยได้เคลียร์ปัญหาคาใจที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนไปแล้วโดยเฉพาะคู่ไหนที่อยู่กันนานแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย ถ้าเคยมี issue มีประเด็นอะไรบางอย่างเนี่ยคือได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเหมือนกับเริ่มต้นกันใหม่เลยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นชนักติดหลังนะคะ มาดู อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์มีคิงถือถ้วยกลับหัว ระวังเรื่องของบุคคลที่มีลักษณะเหมือน masculine เป็นเพศชายไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายก็ได้แต่ว่าแบบลักษณะแข็งแกร่งหรือว่ามีอำนาจเหนือกว่าเราเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สบายใจได้นะคะอาจจะเข้ามาเอาเปรียบเราหรือว่าไม่ช่วยเหลือเราก็ได้ถ้าเราไปคาดหวังให้ใครมาช่วยเราอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจต้องเผื่อใจนะคะ มาดูบทสรุปค่ะใบแรกมาดีจังเลยนะคะ10เหรียญทุกอย่างจะลงตัวจะ perfect นะคะจะสมบูรณ์แบบนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการได้ลงเอยกันหรือว่าการพูดคุยถึง commitment การแต่งงานนะคะสองคทาความชัดเจนการวางอนาคตร่วมกันการตัดสินใจนะคะมีกันและกันในอนาคตแล้วก็มี6เหรียญด้วยการให้ได้รับที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะคะความสัมพันธ์ที่มี balance แล้วก็ใบสุดท้ายดีค่ะ Hanged Man กลับหัวแก้ไขปัญหาได้เขาก็เป็น Death Transformation คุณก็เป็น10ดาบนะคะจบปัญหาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะไพ่ดีเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิด Oracle กันต่อเลยนะคะ ให้กับคุณมิถุนนะคะ มันปลอดภัยที่จะไปต่อนะคะ It is safe for you to love ใบแรก ใครไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ ใครเพิ่งคบกัน ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่จะไปต่อดีไหมคำตอบคือได้นะคะ Trust ก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ ความรักที่จริงใจต่อกัน แล้วก็ forgiving and learning นะคะ การให้โอกาสกัน การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ มาปิดท้ายให้กับคนมีคู่นะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำนะคะใบนี้อยากออก โอเค Reconsider นะคะ romance แล้วก็ within the next few weeks ช่วงนี้เวลาทำอะไรอะนะคะ จะประสบความสำเร็จก็จริง แต่ว่าอยากให้รอบคอบเนาะ อย่าทำอะไรตัดสินใจอะไรตามอารมณ์นะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ reconsider ก็หมายถึงการให้โอกาสกันสำหรับใครที่เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้นะคะ จะมีการกลับมาให้โอกาสกันแน่นอน romance ความสัมพันธ์ดีค่ะ รับได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ มี time frame ขึ้นมาให้ 1-3 สัปดาห์จะมีข่าวดีนะคะ ใครรออะไรก็จะได้รับตรงนี้นะคะ เรามาต่อกันที่สถานะโสดสนิทนะคะ ชาวมิถุน เดี๋ยวเมย์จะแบ่งเป็น2ช่วงนะสำหรับโสด ก็ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคนโสดที่มีคนในใจนะคะ ราชินีถือคทากับผัวมีคิงถือเหรียญแล้วก็มี10ดาบ ช่วงนี้นะคะ อยากให้คุณลองให้เวลาความสัมพันธ์ใหม่ตรงนี้ที่คุณแบบแอบไปชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ยังไม่อยากให้คุณรีบด่วนที่จะไปสารภาพรักหรือว่าไปสานต่ออะไรเนาะเพราะว่าพลังงานเนี่ยมันมาใบแรกมันเป็นราชินีถือคทากับผัว มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่ มีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ ยังไม่มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ หรือว่ามีเรื่องที่แบบร้อนใจอยู่นะคะ หรือยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐาน แต่อย่างไรก็ตามไพ่ใบต่อมาเป็นคิงถือเหรียญ มันไม่ได้แปลว่าสภาวะที่ไม่พร้อมตรงนี้มันจะอยู่ตลอดไปนะคะ มันก็ยังมีความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นได้หรือว่า possibility อยู่ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณควรที่จะให้เวลาก่อน10ดาบขึ้นมามันก็บ่งบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันเป็นปัญหานะคะ ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาเราหรือปัญหาคนที่เราแอบชอบ ถ้าเกิดว่าให้จบ จุดนี้ของชีวิตของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตรงนั้นก่อนแล้วค่อย เริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดขึ้นแล้วก็อยู่แบบมั่นคงได้นะคะ ก็อยากให้ให้เวลาก่อน ไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ดีตัดทิ้งตัดใจนะคะ ไม่ได้อ่านแบบรุนแรงแบบนั้น แต่ May มองว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรที่จะไปเปิดใจกับคนที่เราแอบชอบอะนะคะ เพราะว่ามองว่าไม่คุณก็เขาเนี่ยมีอะไรบางอย่างในอดีตที่ต้องเคลียร์ก่อน แต่ว่าเคลียร์ตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเมื่อชีวิตมันทุกอย่างมัน set zero แล้วนะคะ มันก็เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่คนโสดแล้วก็ไม่มีใครในใจด้วยนะคะ มีใครเข้ามาไหมนะ โอ้โห ใบแรก สามดาบกลับหัวมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของคนเก่าๆนะ วนเวียนเข้ามานะคะ เหมือนพฤษภเลย มีโอกาสที่แฟนเก่าคุณคนคุยคนเก่าที่เคยมีปัญหากันเคยเถียงกันเคยทะเลาะแตกหักกันมาแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ จะมีความพยายามที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งแต่มองว่าตัวคุณจะไม่รีบร้อน จะยังไม่ได้เกิดเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ อาจจะปฏิเสธไปเลยเป็นไปได้ หรืออาจจะแค่คุยแบบเพื่อนนะคะ ดูเชิงกันไปก่อน เพราะว่าพลังงานสามดาบกลับหัวนี่ค่อนข้างใหญ่ในเรื่องของความผิดหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเลิกราหรือว่าไม่ได้ไปต่อนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เขาจะพยายามนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันด้วยนะคะ ออก นี่ไง โอ้โหไพ่พลังงานคนเก่าชัดจัง มีทั้ง reconciliation deception นะคะ แล้วก็ calling your soulmate เป็นไปได้นะว่าอย่างที่ May บอกเนาะสำหรับใครที่ไม่มีใครในใจคนเก่าอาจจะอธิษฐานจิตถึงคุณแล้วอยากกลับมาขอโอกาสนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณและเขาเนี่ยมันเคยมี deception มันเคยมีอะไรที่แบบเป็นเรื่องประวัติที่ไม่ดีมาก่อนนะคะ การที่จะ return กลับมาเนี่ยพลังงาน reconciliation เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่ว่ามีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งอะที่มีความหวังนะคะ ขอโอกาสอยู่ ส่วนกรณีของคนที่แบบมีคนที่อยู่ในใจที่คุณไปแอบชอบมีโอกาสเหมือนกันที่ไอ้พลังงาน10ดาบอาจจะหมายถึงคนเก่าของเราหรือของเขาอะที่ยังพัวพันในชีวิตเนี่ย ดังนั้นยังไม่ควรที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอย่างที่บอกนะคะ ก็พลังงานยังไม่เอื้อมอำนวยเนาะสรุปก็คือว่าอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้นะ ให้อะไรอะไรมันเคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายให้กับคนโสดนะคะ เปิดให้คำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะคะ No need to worry within the next few months แล้วก็ improving health ช่วงนี้พยายามรักษาสุขภาพหน่อยนะคะ อย่าเครียดมาก แล้วก็เรื่องของอาหารการกินการออกกำลังกายนะคะ ต้องดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็มี time frame นะคะ 1-3 เดือนข้างหน้ามีโอกาสเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ช่วงนี้อยากให้คุณแบบว่ามีความคิดด้านบวกนะคะ ดูแลตัวเองโฟกัสที่เรื่องของการงานนะคะ สุขภาพไปก่อน แล้วก็พยายามอย่าไป worry วิตกกังวลอะไรมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ โดยเฉพาะคนที่แบบมีคนในใจก็ไม่ต้องไปแบบรีบเร่ง หรือว่าอยากที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะต้องปล่อยไปนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ สบายๆนะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายวันนี้นะคะโดยการเปิดไพ่สถานะรอรักเก่านะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนคุณ กองที่2ตัวตนคนรักนะคะคนรักเก่านะ ตรงกลางนะคะบทสรุป ท้ายสำรับ5ดาบในอดีตที่ผ่านมานะคะมีข้อขัดแย้งแน่นอนมีปัญหาแน่นอนแต่ว่าพลังงาน5ดาบขึ้นมามันก็แปลว่าก็คือการตัดสินใจสงบศึกก็คือการเลิกกันนะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วที่จะเกิดขึ้นนะคะที่คุณจะทำได้เนาะ พลังงานคุณนะคะใบแรกดีนะ The Star มองว่าคุณน่าจะ move on ได้นะคะช่วงนี้คุณมีความหวังในชีวิตคุณรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองได้แล้วแล้วก็มีความโดดเด่นด้วยอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนาะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดใจรับใครแบบมี commitment กับใครนะคะถึงไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้แบบอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นเหมือนความสัมพันธ์เก่าๆเพราะว่ามันกับบางคู่อาจจะเพิ่งเลิกกันหรือว่าคุณอาจจะยังรู้สึกไม่พร้อมนะคะหรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่ Temperance นะคะคุณกำลังพยายามรักษา balance ในชีวิตของตัวเองอยู่นะคะซึ่งคุณกำลังทำได้ดีเลยทั้งเรื่องของจิตใจแล้วก็เรื่องของอนาคตนะคะการกลับมาเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะแล้วก็ไพ่เด็กถือคาถากลับหัวนะคะอย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนด้วยแล้วก็ การที่มีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคนที่แบบเข้ามาผิวเผินด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไม่ใช่พลังงานของคนที่มีความจริงใจอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็อาจจะสื่อถึงตัวคุณเองว่าถ้าคุณอยากจะมีความรักช่วงนี้คุณยังไม่อยากจริงจังกับใครได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่คนรักเก่าบ้างใบแรกเป็นคิงถือดาบเขาค่อนข้างเป็นคนเอาแต่ใจนะคะค่อนข้างเผด็จการเลยแหละแล้วก็พูดจาอะไรแบบตรงๆโผงผางแล้วก็ทิ่มแทงนะคะไม่แคร์ความรู้สึกใครอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมนะคะก็ธาตุลมเหมือนคุณนะคะ พลังงานใบต่อมาเป็น The Fool ที่กลับหัวอย่างไรก็ตามเขาเองยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครนะแบบจริงจังนะคะแล้วก็ยัง move on ไม่ได้ 100% ด้วยนะคะใบต่อมานะคะเป็นไพ่8คทานะคะเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะถึงแม้ว่าเขาอาจจะเป็นสาเหตุหรือว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องเลิกลากันก็ตามแต่เขาก็ยังอยากจะมี ปฏิสัมพันธ์กับคุณอยู่ไม่ได้ตัดคุณแบบ 100% แล้วก็ยังมี Ace of Pentacles ด้วยยังอยากจะง้อนะคะรู้ไว้เลยนะว่าคนที่แบบดูเหมือนจะใจร้ายคนนี้ใจเขายังอยู่กับคุณนะมาดูบทสรุปค่ะตามเหรียญมีโอกาสด้วยค่ะที่จะมีการติดต่อพูดคุยหรือว่าอยากคุยอยากจะส่งคนอื่นมาส่งเพื่อนมาถามนะคะสารทุกข์สุขดิบคุณอะไรเงี้ยเป็นไปได้ยังอยากเคลียร์อยู่นะคะแต่ดาบกลับหัวถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขาได้เคลียร์คุณมีโอกาสจะได้ให้อภัยกันได้เคลียร์กันจริงนะเพราะว่าปัญหาอะไรต่างๆก็จะแก้ไขได้นะคะแล้วก็ถ้าคู่ไหนที่ยังรักกันอยู่ยังมีไฟในความสัมพันธ์อยู่ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันได้ด้วยคิงถือคทาค่ะก็จะมีการควบคุมสถานการณ์ที่ดีขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าตรงนี้นะคะถ้าเปิดโอกาสนะคะก็จะสามารถตกลงกันได้จัดการความสัมพันธ์ได้ดีแล้วก็เดทค่ะการเปลี่ยน สถานการณ์นะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ก็ลองคิดดูลองพิจารณาดูเนาะว่า ถ้าคนเก่าเขากล้าพอที่จะติดต่อกลับมา คุณเองเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะเคลียร์เพราะว่าเมย์มองว่าเคลียร์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะ โอ้โหไพ่ดีจัง Trust นะคะ It is safe for you to love แล้วก็ forgiving learning จักรวาลบอกว่าถ้าคุณยังมีใจให้เขาอยู่นะ ลองถามใจตัวเองนะคะ ถ้ายังอยากที่จะได้คนเก่าก็ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาด คุณสองคนสามารถไปกันต่อได้นะคะ ยังสามารถที่จะเดินร่วมทางกันได้ถึงแม้จะเคยเลิกกันไปแล้ว trust ก็คือต้องไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ มีศรัทธาในความรักนะคะ ไพ่ดีมากเลยสำหรับใครที่ยังอยากไปต่อกับคนเก่านะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่คำแนะนำ Definitely yes นะคะ reconsider แล้วก็ within the next few weeks โอ้โห ชัดเลย ภายใน 1-3 สัปดาห์หรือว่าภายใน 1 เดือนเนี่ย น่าจะมีการติดต่อมาง้อนะคะ reconsider การขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งลองพิจารณามาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ definitely yes ก็หมายถึงการสมหวัง ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรจากเขา ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้ที่เคยสูญเสียกันไปในช่วงที่คบกันอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าอยากได้ความรักกลับมาก็จะสมหวังนะคะ ก็ดีใจด้วยพลังงานบวกมากกลับไปได้เลยนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวมิถุน แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคลส่งเสริมความรักก็ติดต่อที่ไลน์ที่ขึ้นในข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ